ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
นี่ไง
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องดูเรื่องนี้
ครับสวัสดีครับ
เรื่องนี้กำลัง
ใต้เงาจันทร์
ใช่ค่ะกำลังฟินเหมือนกัน
ว่ายังไงคุณ โต
ครับผมคุณเคโตครับเคโตครับผม
คุณโตนะ แล้วก็พบู
บู
ค่ะ
แล้วก็เจมี่
เจมี่
ค่ะ
ใช่
นะฮะเจมี่ ไม่ได้เจอกันนาน ตั้งแต่ตอนเล่นที่มีพลังลึกลับอ่ะ
ค่ะ Sixth Sense ใช่
Sixth Sense
ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ฮะ
ทักทายตัวนี้ก่อนผมชอบนะ
ครับผม
เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่เล่นบทร้าย
ครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าต่างจากเรื่องที่แล้วเพราะเรื่องที่แล้วเรื่องใสมากแบบไข่นี่หินอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้มาแบบร้ายๆนิดนึงตามป่วนๆเขาค่ะ
ร้ายได้เรื่องเลยนะพอบูนะ
จะไม่ได้ร้ายแบบว่าร้ายลึกขนาดนั้นแต่เป็นคนเหมือนคุณหนูเอาแต่ใจประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ร้ายใสๆอะไรอย่างเงี้ย
ร้ายแสดงออก
ใช
รักเขารัก
่
อืมใช่
พระเอกงี้ไง
ใช่ครับ
ก็รักพระเอกใครจะมาแย่งของฉันเงี้ยจะรู้สึกเอ๊ะอย่างงี้
อ่าใช่
ดูหรือเปล่า
ไม่หยุดเนี่ย ใช่ดู
อ๋อถือว่าไม่ต้องให้นมลูกแล้วใช่ไหม
ดูย้อนหลังได้ค่ะ ต้องบอกว่าละครเราเนี่ยมีกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้อง
ใช่
ก็สามารถ
ดู
ใช่
ปั๊มน้ำนมได้เหมือนกัน
ใช่
ทฤษฎีพี่โอใช้ได้ครับ
ดูแล้วฟินแน่ๆเรื่องนี้
ดูแล้วฟิน
ครับผม
จริง
แน่ๆค่ะ
ชอบมากเลยช็อตอันนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าดู ไปกินปิ้งย่างกันนะ
โอ้โห
อ๋อค่ะ
ใช่ไหม
อืมใช่
ใช่
แล้วเธอกินอย่างนั้นจริงเหรอยายเจนมี่
ตอนนั้นทุกคนกินแบบเยอะมาก
ใช่
จริงจัง
เลยกว่าจะถ่ายซีนนึง
ครับถ่ายไปอิ่มไปฮะ
ต้องบอกว่า
เสร็จขึ้นมากันหมดหลายจานเลย
ฉากนั้นนี่คือถ่ายตอนเที่ยงพอดี
ใช่ครับ
อ่าเป็นมื้อกลางวันเลย
เล่นจริงกินจริงเลยค่ะ
จริงๆครับ
อ๋อเล่นจริงจริง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มีหน้าดูไปน้ำลายไหล เพราะดูกินจริงจังมาก
ใช
ใช่ครับ
่
นะฮะคุณโตเล่นเรื่องนี้หล่อมาก
ครับโอ้ยขอบคุณครับผม
เท่มาก
เดี๋ยวคนชมพี่เอ๊หล่อเหลือเกิน
ขอบคุณครับ นะเป็นไงเป็นไงฮะฮะ
ใต้เงาจันทร์ นะฮะความจริงนึกว่าคือก่อนที่จะ on air พี่ก็ต้องศึกษาพอประมาณ
ครับ
ค่ะ
คิดว่าจะเป็นเรื่องนางเอกเป็นหลัก
ครับ
ค่ะ
อืม
พอบูเป็นหลักในทำนองว่ากบมาแล้วก็ลักษณะก็คือลันๆหน่อย
ค่ะ
เอาแต่ใจตัวเอง
ค่ะ
พยายามแสดงให้เห็นที่บ้านเห็นอะไรอย่างนี้
คุณหนู
ฮะ
ค่ะ
ที่ไหนได้เรื่องนี้มีความซับซ้อนของเรื่องครอบครัวทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะ
ก็คือเหมือน ในเรื่องจะมีทั้งผมแล้วก็กี้เนี่ยจะมีปมทางบ้านอะไรเงี้ยครับแล้วทั้งสองคนก็จะมาเจอปัญหาที่แตกต่างกันเพราะว่าสองคนใช้ชีวิตเหมือนกันแต่ว่าจะมีความคิดบางอย่างที่จะมาแชร์กันคุณลองใช้วิธีนี้แก้ปัญหาอะไรเงี้ยฮะมันเลยจะไปด้วยกันได้
อืม ใช่
เกรซเรื่องนี้มันจะบอกอะไรถ้าดูละครเรื่องนี้นอกจากความสนุกที่บอกว่าฟินเนี่ยเรื่องนี้มันต้องการจะสื่ออะไรยังไง
ในตัวในบทของสตายุครับพอเข้าช่วงดราม่าของเรื่องเนี่ย จะมีการสอนน้องเยอะ สอนน้องบอกให้น้องทำตัวแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่าบางทีการที่สอนโดยที่เอาแต่ใจตัวเองอะใช้แต่วิธีของตัวเองโดยไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงผมว่า มันใช้สอนคนไม่ได้ทุกคนมันต้องเข้าใจในชีวิตความเป็นอยู่ของเขาด้วยว่าไลฟ์
อือหือ
สีขาว
สไตล์เขาเป็นยังไงเขาวัยไหนอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเข้าใจ
คือสองคนนี้เนี่ยมีน้องคนเดียวกัน
ใช
ใช่ฮะ
่ค่ะแต่ว่าคนละพ่อค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ว่าต่างแม่
อืม
คนละ
ต่างพ่อ
คนละพ่อ
พ่อ
ค่ะ
หรือยังไงคนละอะไรยังไงแต่เอาว่าเป็นน้องคนเดียวกัน
คนละ ค่ะ
ครับ
ก็แล้วกัน
ใช่
ผม
ดูหรือเปล่าดูหรือเปล่า
เพราะฉะนั้น โอ้ถามมา
โอเค โอเคหนูเชื่ออยู่ดูจริง
พี่รู้ถึงขนาดว่าต้องให้คนนี้ไปแกล้งทำไปมีอะไรกับเขาเพื่อ หล่อคนนี้
ใช่ค่ะ
นี่ตอนล่าสุด
เออ
ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วเขาจะรักกันยังเขารักกันหรือยังคะ
เขาแสดงออกแล้ว
ก็กำลังอ๋อเห
ใช
คุณโตบ่อกแล้ว
รอ
เริ่ม
ออกบอกแล้วเพิ่งเริ่ม
เอาละที่มีข่าวออกไปที่ก่อนหน้านี้จะทำนองว่าผมมีอะไรกับเขาเนี่ย
อ่า
คบหากันเนี่ย
อืม
ใจเขาผมไม่รู้หรอก
ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือผมคิด
ใช่ประมาณนั้นครับ
อืม
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
พระเอกอ่ะ
พี่เอ
ช็อตเด็ดมากเป็นยังไงเธอเล่นเรื่องนี้เป็นยังไง
ฮะ
ดูสวยขึ้นประมาณ 30% จากเรื่องอื่นค่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายมาแย่งกันจีบ
เพราะมีผู้ชายมาแย่งกันจีบถึง 2 คนค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อีกคนนึงเพื่อน
อีกคนนึงคือเพื่อนใช่ค่ะ
เพื่อน
ก็เขาจะเป็นอีกลุคนึงเป็นผู้ชายแนวเซอร์เซอร์แบบ
อืม
ติดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนนี้ก็จะออกแนว boss เท่ๆเราก็เลือกไม่ถูกว่าจะแบบว่า
อ่าครับ
นั่นน่ะสิ
อยู่กับใครดี
แต่แรกๆดูจะไม่ค่อยได้เรื่องนะ
ค่ะ
แรกๆดูเป็นผู้หญิงไม่ค่อยได้เรื่อง
ใช่ค่ะหนู
อ่า
ในบทอ่ะ
ว่าละครเรื่องนี้
ตอนทำหนีออกจากบ้านแล้วก็จะมาใช้บัตรเครดิตอะไรนั่นน่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่หนูว่าน่าจะมีหลายคนที่มีชีวิตเหมือนพะบูคือใช้เงินพ่อแม่โดยที่แบบว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
อืม
ก็คือ ไม่ได้คิดว่าไม่มีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ทำอะไรแบบไม่สำเร็จสักอย่างหนูว่าละครเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเสียงหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตแล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเราเอง
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นโอ้โหตอนแรกทำแน่ถึงเวลาไม่มีบัตรเครดิตจบหมดเลยชีวิต
ค่ะ
จบแล้วต้องหาพ่อ
ใช่ค่ะ <laughs> หักบัตรเครดิตทิ้ง
ก่อนที่จะมาพบกับเรื่องราวที่สนุกสนานอย่างที่ว่า
ครับ
แต่เกรซเรื่องนี้เป็นผู้ชายในฝันเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ดูหล่อขึ้น 30% เหมือนกันค่ะ
ดูหล่อดู
ขอบคุณมาก
หล่อเท่พูด
หล่อ
ฮะ
น้อยอย่างงี้ใช่ไหม
ด้วยบท หน้าตาหล่ออยู่แล้วใช่ไหมฮะด้วยบทที่ส่ง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
บุคลิกที่ส่งเนี่ยไหมฮะ
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
หล่อมาก
ค่ะ
เรื่องพี่เลย
เรื่องละครใช่ไหมคะอย่าลืม
โลกสีชมพูเลยนะเนี่ย
อ่า
พะบูโลกสีชมพูเขามีคนโตค่ะ
ไอ้ในเรื่องยังไม่ตอบเนี่ยเหรอเพียงแต่อึ้งๆใช่ไหม ในเรื่องอ่ะพระบูบอกหรือยัง
ค่ะ ในเรื่องยังไม่ได้บอกค่ะว่าเลือกใครก็เดี๋ยวต้อง
อืม อืม
ติดตามชมอีกทีนึงค่ะว่า
คือตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย
กำลังเข้มข้น
ค่ะ
ใช่ครับ
เลยค่ะใช่หนูว่าน่าจะมีสาวๆหลายคนที่เหมือนพะบูด้วยแหละที่
ใช่
มีผู้ชายมาจีบ2 คนแล้วคนนั้นก็ดีอีกแบบหนึ่งคนนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่งอยากจะเอา2คนนี้มาปั่นรวมกันเหลือเกิน
คิดได้ยังไงเนี่ย
ฮะ
เอาสองคนนี้มาปั่นรวมกัน
แบบว่าชอบตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยไงก็มาปั่นรวมกันแล้วเขย่าเขย่าอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่
มันจะเข้มข้นกว่านี้อีกไหมหลังจากนี้ไปเพราะ
มันอาจจะได้ดี
เข้มข้นครับ
ว่ามีคุณปู่ใช่ไหม
เข้มข้นค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ครอบครัวเราก็มีปัญหาเยอะก็คือคุณพ่อก็มีเรื่องการพนัน
ใช่ครับ
ค่ะ
น้าก็คงคิดไม่ดีมีร้ายอยู่แน่ๆ
ถูกต้องฮะ
ใช
ถูก่ไหมฮะ
ถูกครับ
ขณะที่น้องก็มีปัญหา
ใช่ฮะ
ค่ะ
มันจะดราม่าขนาดไหน
คือในเรื่องเนี่ยเวลาผมถ่ายที่บริษัทที่ทำงานอะไรเงี้ยฮะก็จะมีนางเอกมาสร้างให้เกิดรอยยิ้มบ้างอะไรแต่พอวันไหนที่เข้าบ้านเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเหมือนเป็นจุดดราม่าของพระเอกอะครับในเรื่องก็
ค่ะ ไปถ่ายที่บ้าน
อ่ะ
ทุกครั้งที่ถ่ายในบ้านจะมีซีนแบบยากๆซีนเครียดๆเยอะเพราะว่าในบ้านผมจะเป็นบ้านดราม่า
ใช่ก็มีฉากที่แบบพบูไปที่บ้านคุณโต
นี่มาบ้านผมครั้งเดียว
ขนาดไปบ้านแค่ครั้งเดียวถ่ายแค่ 2-3 ฉากยังเฮ้ยฉันไม่ขอมาบ้านนี้
เพราะบรรยากาศในบทฉากในบ้านมันเครียดจริงๆ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะเข้มข้นแบบลึกซึ้ง
ใช่ครับ
จากนี้ไปยิ่งเข้มข้นไหม
ใช่ครับยิ่งเข้มข้นเพราะว่าเป็นเรื่องดราม่าของครอบครัวแล้วก็เหมือนกับว่าคุณโตเนี่ยจะมีคุณพบูเข้ามาในชีวิตมากขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนคอยแชร์ความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งที่ตัวเราเองอ่ะไม่เคยเจอมุมนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นจากคนที่ดูมันจะไม่ค่อยมีสาระในตอนต้นเขาจะมีบทบาทแล้วล่ะ
ใช่
ค่ะแล้วก็ต้องมาติดตามด้วยว่าหลังจากที่คุณโตบอกเจมี่ไปแล้วว่าไม่ได้ชอบ
ว่าเป็นพี่น้อง
เขาจะทำยังไงต่อ
ถูกต้อง
ค่ะ
เจมี่ล่ะ
เจมี่ตกลงจะตาม
ร้ายขึ้นไหม
รังควานคุณโตต่อไหมคะ
ก็จะเริ่มมีแผนการนิดนึงว่าทำยังไงให้เขากลับมาชอบเราได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เจมี่เนี่ยอาศัยที่เป็นลูกสาวของลูกค้ารายสำคัญ
ใช่
ใช่ครับ
ทำให้คุณโตก็เกรงใจ
ใช่เกรงใจครับ
ถูกไหมฮะจากนี้ไปมีแผนร้ายใช่ไหมเธอ
มีแผนร้ายค่ะนิดนึงร้ายนิดนึง
แต่เจนี่ก็ทำให้เราเชื่อได้เหมือนกันว่าร้าย
ใช่
ดูจากละครอันนี้เป็นแฟนใต้เงาจันทร์เนี่ย พุธพฤหัสต้องรีบกลับบ้านต้องดู
ขอบคุณครับ
เอานี้เรื่องจริงถามนิดนึงติดใจ วันที่ไปช่วยน้องชายที่โดนกระทืบอ่ะ
ค่ะ
เธอเสียดายโทรศัพท์มากกว่าน้องจริงเหรอ ไม่บทมันเป็นอย่างนั้นเป็นตัวเธอ
เป็นตัว
ที่โทรศัพท์มันหล่นน่ะ
โทรศัพท์ช้อน
ใช่ลืมทุกอย่างน้องจะตายอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ก็
โมโห
ทั้งคู่แหละค่ะคือโมโหเรื่องนั้นอยู่แล้วพอมีอีกเรื่องนึงมันก็เลยยิ่งปี๊ดเข้าไปใหญ่ค่ะ
แต่ละครสนุก อันนี้ไม่ได้เชียร์กันเองนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวต้องดูมา
เพราะฉะนั้นเจมี่ฝากท่านผู้ชม
ค่ะ
ขอให้ติดตามบทบาทใหม่ของเจมี่
ใช่ค่ะ
เจมี่คือตัวละครในเรื่องนะฮะ
ใช่ก็ยังไงก็ขอ ฝากละครเรื่องใต้เงาจันทร์ด้วยนะคะทุกวันพุธพฤหัสเวลา สองทุ่มยี่สิบ ทางช่อง 3 ก็ฝากตัวละครเรื่อง ฝากตัวละครเจมี่บุรีพี่โตแล้วก็พี่อภบูใช่ค่ะ
นะฮะ ตัวร้ายเนี่ยสำคัญคือกรี๊ด
ครับ
กรี๊ดถึงหรือยังเรา
เรื่องนี้เจมี่จะไม่ค่อยกรี๊ดเท่าไหร่จะออกแนวอะไรใสๆ
แต่ก็ต้องกรี๊ดบ้างมีวันก่อนเห็น
หนูแบบออกแนวกรี๊ดแบบหมั่นไส้ส่วนตัวอะไรแบบเล็กน้อยแบบ
อยากฟัง
เขย่าปาก
เวลาดูละครแล้วอยากเวลาฟังแล้วมันเขาทำมันยังไงลองสักที
ก็จะแต่
สมมติอ๋อเป็นนางเอก
ไม่พอใจก็
ไม่ใช่มั้งเนี่ยดู
ต้องเหลือตาบอล
ลองกรี๊ดหน่อยแสดงความไม่พอใจ
ของตัวเจมี่ก็จะเวลาไม่พอใจก็จะ
คุณหนู
แบบเหมือนเอาแต่ใจเหมือนไม่ได้ของเล่นตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ป้าเป็นไรฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปผมจะสบายใจขึ้นละเพราะจะได้แยกแยะ มาร์กี้ได้สะดวกขึ้นเพราะเมื่อคืนจบ
ค่ะ
อ๋อ
ไปเรื่องหนึ่ง
ครับ
เมื่อคืนจบไปแล้วเรื่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ผู้กองยอดรัก
แต่ว่ามาร์กี้ก็ยังไม่ไปไหนค่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้ไม่ต้องแยกสมาธิพุธพฤหัสกับศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะใช่ค่ะ
จากนี้เป็นต้นไปอ่ะพบูเธอฝากท่านผู้
อ่า
ค่ะ
ชม
ก็ผู้กองยอดรักจบไปแล้วนะคะแต่ว่ากี้ก็ยังอยู่นะคะทุกวันพุธพฤหัสนะคะเรื่องใต้เงาจันทร์ค่ะ
นะฮะใต้เงาจันทร์คุณโตเอาแบบคุณโตเลย
ครับผม เอาแบบคุณโตครับก็สุดท้ายก็อยากจะฝากนะครับใต้เงาจันทร์เนาะให้ไม่เนาะคุณโตไม่เนาะ คุณโตไม่เนาะ
5 4 3 2
ก็อยากจะฝากละครเรื่องใต้เงาจันทร์นะครับก็หลังจากนี้ไปก็จะมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับครอบครัวเพิ่มขึ้นมามากขึ้นแล้วก็ ดูว่าคุณพบูเขาจะเลือกใครระหว่างคุณโตคุณบุรีก็จะมีกิมมิคเล็กๆหลายๆอย่างรายละเอียดหลายอย่างให้ทุกคนดูแล้วก็ยิ้มไปด้วยครับ
กี้เขามีผู้หญิงสองคนมาให้เขาเลือก
ค่ะ เขามีผู้หญิงสองคนคนหนึ่งเขาอยากได้อีกคนหนึ่งเนี่ยคือมาหาเขา
ในละครครับ
อันนี้เรื่องจริงหรืออะไร
ในละครครับ
ในละครค่ะ
เอ้า นึกว่าเรื่องจริง
ในละครครับ
เรื่องจริงนี่นับไม่ถ้วนเลยค่ะ
ไม่จริงค่ะ
เรื่องจริงนี่นับไม่ถ้วน
เอ้ายังไม่ตัดเหรอฮะ เอานึกว่าตัดแล้วนึกว่าคุยเนี่ยลาตรงนี้ครับวันนี้ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติดตามใต้เงาจันทร์ทุกวันพุธกับพฤหัสสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ